สวัสดีนักลงทุนครับ อย่าลืมนะครับตอนนี้ NAGA ของเรามีโปรโมชั่นให้นักลงทุนได้ทำการเลือกสรรกันมากมายเลย ใครที่สนใจก็ขอเรียนเชิญนะครับ คลิกรายละเอียดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลย สวัสดีนักลงทุนครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเทรดทองต้องรู้ประจำวันที่ สิบเก้า เดือนกรกฎาคม ในวันนี้เรายังอยู่กับอาจารย์พี่หมีเช่นเคย ผู้ที่จะมาแชร์มุมมองข่าวสารและเทคนิคนะครับ สวัสดีอาจารย์พี่หมีครับ
สวัสดีครับครูเปาครับ
เสียงหาเสียงหายหายนิดนึงนะครับ วันนี้เป็นยังไงบ้างครับ ตัวทองคำจะมีโอกาสปรับตัวขึ้นได้ไหมครับ
วันนี้มุมมองทองคำนะครับในด้านข่าวสารนะครับ ตลาดอาจจะยังกังวลในส่วนของอัตราเงินเฟ้อนะครับของทางสหรัฐนะครับ ที่พุ่งสูงขึ้นถึงแม้ว่ามุมมองของธนาคารกลางเองนั้นยังมองว่ายังเป็นการอัตราเงินเฟ้อแค่ขึ้นแค่ชั่วคราวเท่านั้น ซึ่งตอนนี้อาจจะขัดแย้งนิดนึงนะ กลายเป็นว่าการตลาดเลยรอดูท่าทีนะครับ ในการกำหนดนโยบายการเงินในวัน ยี่สิบเก้า กรกฎาคมนี้นะครับ ซึ่งน่าจะเป็นเมนไฮไลท์เลย อาจจะมีเซอร์ไพรส์ได้นะครับ ส่วนในวันนี้จริงๆก็จะไม่ในข่าวในตารางอาจจะไม่มีข่าวอะไรที่สำคัญนะครับ ยังไงเดี๋ยวเราไปดูในมุมมองด้านเทคนิคเลยแล้วกันนะครับ
โอเคครับ แล้วมุมมองเทคนิควันนี้เป็นยังไงบ้างครับ
มุมมองทางด้านเทคนิคนะครับ ในวันนี้นะครับ ราคาทองนะครับ หลังจากที่เมื่อวันศุกร์ได้ปิดตลาดร่วงลงมานะครับ อ่า อยู่ที่แถวประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยสิบ นะครับ ตรงโซนนี้ อ่า ปัจจุบันราคาได้ดีดกลับขึ้นมา หนึ่งพันแปดร้อยสิบสี่ แล้ว มุมมองผมมองว่าราคาเป็นไปได้ที่จะวิ่งทรงพักตัวอยู่ในกรอบนะครับ โดยที่ให้แนวต้านอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบ แนวรับอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยหก นะครับ หรือ หนึ่งแปดศูนย์หก นะครับ ราคาจะสวิงอยู่ตรงโซนนี้ก่อนนะครับ แต่ถ้าหากว่าราคากลับวิ่งเกินขึ้นไป หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบ นะครับ เราจะให้แนวต้านต่อไปอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบสาม นะครับ อันนั้นก็จะเป็นแนวต้านเดิมของเมื่อวันศุกร์เลยนะครับ คือพูดง่ายว่าขึ้นไปวิ่งกรอบบนอีกครั้งหนึ่ง แต่ก็ยังไม่ได้แปลว่ามันจะเป็นขาขึ้นนะครับ ก็ยังเป็นแค่กรอบให้เล่นอยู่ในช่วงของกรอบไซด์เวย์ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดราคาเกิดไม่ผ่าน หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบ แล้วลงมา อันนี้ข้อสันนิษฐานผมก็คือว่าวันนี้จะพักตัวไซด์เวย์ไปก่อนนะครับ และยังไงเดี๋ยวเราเทรดกันตามกรอบง่ายๆเลยนะครับ แถวโซน หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบ เราอาจจะแนะนำให้เข้าฝั่ง sell นะครับ ส่วนฝั่ง buy นะครับ ฝั่ง buy เราจะเข้าแถว หนึ่งพัน แปดร้อยหก นะครับ หรือ หนึ่งแปดศูนย์หก นะครับ Stop loss ฝั่ง sell จะอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบห้า ขึ้นไป Stop loss ฝั่ง buy จะอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสาม นะครับ อันนี้คือจะเป็น stop loss ฝั่ง buy นะครับ อันนี้ก็จะเป็นมุมมองหนึ่งเท่านั้นนะครับ ในการซื้อขายการลงทุนนะครับ ยังไงท่านก็ไปประกอบพิจารณาในการบริหารจัดการการลงทุนของท่านนะครับผม ขอบคุณมากครับ
โอเคครับ ขอบคุณอาจารย์พี่หมีด้วยครับนักลงทุนอย่าลืมนะครับ ตอนนี้เรามีโปรโมชั่นห้อง Signal อยู่ ใครที่สนใจก็แอดไลน์ ไอ ดี ได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ